Option Envelope นะครับ Envelope นะครับมีไว้เพื่อใช้เพื่ออะไรใช้งานตอนไหน
Envelope Option Envelope เนี่ย อ่า เดี๋ยวผมจะ พูดก่อนนะครับว่ามันจะใช้งานในส่วนของ Assembly นะครับ ในส่วนของ Assembly เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างเป็น
ครับ
part ที่เปิดอยู่นี้เลยแล้วกัน
ครับผม
นะครับ มันจะเป็นฟังก์ชันเหมือนกับการคล้ายๆกับการ suppress ชิ้นงาน อ่า คือมันจะไม่เอาชิ้นงานที่ใส่ฟังก์ชันของ Envelope เนี่ยมาคิด
ครับ
ยกตัวอย่างนะครับ เช่นผมเปิด Mass Property ก่อน อ่า เปิด Mass Property ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ Mass Property ของไฟฉายผมเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ ประมาณ สี่สิบ กรัมนะครับ
อืม
แล้วก็ Volume อยู่ประมาณที่ สี่หมื่น cubic มิลลิเมตรนะครับ แล้วทีนี้ ผมลองใส่ฟังก์ชัน Envelope ตรงส่วนของตรงนี้นะครับ ตัวหัวหัวไฟฉายเนี่ยครับ กดเข้ามาแล้วก็ไปที่ Component Property นะครับ เดี๋ยวลองสังเกตดูนะครับ ว่า Mass มันจะเปลี่ยนไป
กดไม่ได้
กดไม่ได้
กด Enter ครับ
มันต้องเลื่อนลงมาครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอปิด
อ่า ซ่อน ซ่อน toolbar ก็ได้ครับ ซ่อนทัก taskbar task pane ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไร
Task pane Task pane Automatic อ่า
อ่า ครับ เนื่องจากว่าเวลาเราโชว์มันต้อง
พอไหมพอไหม
ไม่พอครับ
ยังไม่พอ
ย่อได้ไหมย่อไม่ได้
ยังไม่พอ
ไม่ได้ครับมองไม่เห็นมันมองไม่เห็น
ยังไม่ได้ มองไม่เห็น
<laughs> ต้อง ต้องปรับ resolution จอช่วยหนึ่งนิดนึงครับ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลองปรับให้มันใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงก็ได้ครับ อ่า ระหว่าง ระหว่าง ระหว่างรอปรับพี่ พี่หนุ่มสวิตช์มานิดนึงก็ได้นะ สักตัวหนึ่ง อ่า ลองดูมีไหมท่านี้ น่าจะพอแล้วนะ เมื่อกี้มันเหลื่อมๆอยู่นิดนึงอ่ะโอเค
อ่าพอพอพออยู่ครับ อ่า ทีนี้ครับก็คลิกขวาไอ้คลิกมาที่ Heads up นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ Component Property
Component Property
เมื่อกี้ mass ประมาณ สี่สิบ กรัมใช่ไหมครับ สี่สิบ กรัม แล้วก็ volume ประมาณ สี่หมื่น นะครับ อันนี้ผมติ๊ก Envelope ไปนะครับ แล้วก็ กด Enter ไป อ่า นี้จะสังเกตว่าหัวที่ผมเลือกเนี่ยจะเป็นคล้ายๆแบบ Transparency แต่เป็นสีน้ำเงินนะครับ
อ่าไง คือโปร่งก็คือโปร่งใสนั่นเอง
แล้วก็ใช่ ใช่ครับจะโปร่งใสจะดูโปร่งใส แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นที่ ตรงนี้ครับ ตรง part ที่ผมทำการ envelope ไปนะครับ
นะครับ ก็ถูกใส่ซองจดหมายไป
ใช่ครับจะถูกใส่ซองจดหมายไป ทีนี้ลองไปเช็คดูที่ mass นะครับ เช็คดูที่ mass เนี่ย mass จะเหลือเพียงแค่ สามสิบสาม กรัม
อืม
นะครับ จะคล้ายๆกับการ suppress นะครับ คล้ายๆกับการ suppress แต่ว่าชิ้นงานเนี่ยก็จะประกอบได้ ก็คือเอามาประกอบอยู่ในชิ้นงานแหละให้มันดูเต็ม
ก็ยังเห็นยังเห็นอยู่
ใช่ครับ แต่ว่า SolidWorks จะไม่คำนวณในส่วนนั้นให้ครับผม
อ่าครับ
โอเค
ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับเผื่อบางทีเราอาจจะต้องต้องการชั่งน้ำหนักบางส่วนหรือว่าตรงนี้ไม่เอาหรืออะไรก็แล้วแต่ลองเราใช้วิธีนี้ก็ได้ครับเพราะว่าถ้าเราไปสับเพจบางทีแล้วเราเมดอะไรไว้มันก็จะหลุด
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
เมดไปถูกปิดไปพอถูกปิดปุ๊บบางทีเรามือไปลากมันก็หลุดออกมาได้
ครับ
นะครับก็ใช้วิธีนี้ช่วยได้เหมือนกัน
ใช่ ครับ